มาแล้วนะครับองค์พ้อต่อ สวัสดีครับผู้ขอเกาะด้วยได้ไหมครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เขาเกาะกันเพราะอะไรเหรอครับเกาะกันทำไมเหรอครับ
ออกแบบเหมือนเรา กรวดน้ำอะไรอย่างนั้น
อ้าวเกาะบุญเกาะบุญ ตอนนี้เสียงประทัดก็ดังขึ้นมาแล้วนะครับคือทุกคนต้อนรับองค์พ้อต่อก๊งแบบว่า เต็มที่มากคึกคักมากเลย ผมขอจับด้วยนะครับพี่ ขอเอาบุญด้วยนะฮะ แล้วกูมาอยู่ข้างหน้าได้ยังไงเนี่ย นี่เขาเอากระถางธูปใช่ไหมครับพี่กระถางธูปเนี่ยไปวางไว้อยู่คู่กับ องค์พ้อต่อก๊งแล้วนะครับ ซึ่งองค์พ้อต่อก๊งก็คือเป็นป้ายนะครับแต่ดูความศรัทธาสุดยอด เมื่อกี้เอาผง เป็นผงธูปให้พูทำไมอ่ะ เป็นสิริมงคลอ๋อเห็นทุกคนแบบพยายามหยิบผงธูปในกระถางมาแบบ แล้วภูก็เลยทำไปด้วยเลยอ่ะ
ผู้จัดงาน ในปีนี้
เนี่ยทำไมเอามาเยอะจัง
ได้ สักการะเปิดฤกษ์ก่อนนะครับ
<laughs> แล้วของภูมันหล่นไปหมดแล้วเนี่ยเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่างองค์พ้อต่อกงภูนึกว่าจะเป็นรูปปั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนี่เป็นป้ายแล้วก็มีชื่อ
ใช่
แค่นี้เลยเหรอครับ ไม่มีรูปไม่มีรูปปั้นอะไรเหรอครับ เอาเหรอ
องค์เดิมองค์ดั้งเดิมตั้งแต่ ต่อกันมา
นี่คือดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับอัญเชิญมาเรียบร้อยแล้ว พิธีก็เริ่มขึ้นแล้ว
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหยุดพูด
โอ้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 
เข้าไปข้างในเขาจะถวายน้ำชา
สนุกมากเลย
เถ้าแก่เราจู้นะครับ
เขาจะถวายน้ำชา
ถวายน้ำชากับองค์พ้อต่อกงเหรอ
ผู้ที่จัดงานในปีนี้
จ้าจ้าจ้า
ครับ
เป็นผู้สักการะ
คอยศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งตอนนี้พอองค์พ้อต่อก๊งมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้แล้ว ก็ทำพิธีการในการไหว้
ไหว้ก่อนทำให้ที่เป็นเถ้าแก่เราจู้ไหว้ก่อน
แล้วชาวบ้านเขาไหว้กันตอนไหนครับ
ตอนเนี้ยพอเถ้าแก่เราจู้ไหว้เสร็จเขาก็
ก็เปิดให้ชาวบ้านไหว้
จะไหว้ค่ะ
บูชาได้เลยอ๋อโอเค
ทางโจสูงอ่ะพอตกของจ้า
เดี๋ยวเราจะไหว้เจ้าที่ก่อนนะคะเป็นลำดับแรก3ดอกแล้วเดี๋ยวเราก็จากนั้นเนี่ยพอไหว้เจ้าที่เสร็จเราก็จะไปไหว้องค์พ้อต่อก๊งอีก3ดอกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขอพรให้เรียบร้อยเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยและครอบครัวด้วยและแน่นอนทีมงานกินไปทั่วมั่วบ้านงานของเรารวมถึง แฟนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผู้จัดการให้